สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับชมรมดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ไปดูกันเลย
ครับผมจุดประสงค์หลักที่ตั้งขึ้นมานะครับผมเพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับผมและเผยแพร่กลุ่มการเล่นดนตรีไทยไปสู่ เวทีโลก
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชมรมของเรานะคะ สร้างเสริมพัฒนาการด้านดนตรีไทยนะคะ ให้กับนักศึกษาทั้งที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคะ ชมรมของเราอยู่กันแบบพี่น้องค่ะ ก็คือว่าชมรมของเราจะมีทั้งเพื่อนๆ จากสาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา แล้วก็จากสาขาอื่นๆด้วยนะคะ รวมทั้งจะมีทั้งรุ่นพี่ตั้งแต่ปี สอง ขึ้นไปด้วยนะคะ จะอยู่กันแบบพี่น้องเลยค่ะ
ที่เข้ามาร่วมชมรมดนตรีไทยนะครับ จะได้รับความรู้ทางด้านทฤษฎีและปฏิบัตินะครับผม
อีกทั้งนักศึกษายังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยครับ
ชมรมดนตรีไทยของเรายังมีกิจกรรมที่เรียกว่าดนตรีพิธีกรรม เป็นยังไงไปดูกันเลย
กิจกรรมงานดนตรีพิธีกรรม คือ ทางชมรมเราจะนำนักศึกษาในชมรมไปบรรเลง ตามงานพิธีกรรม เช่น ทำบุญ วันพระ วันวิสาขบูชา วันสำคัญทางศาสนา เป็นต้นครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คืองานดนตรีไทยอุดมศึกษาค่ะ ถ้าน้องๆสงสัยว่า เอ๊ะมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยค่ะ
งานดนตรีไทยอุดมศึกษา คืองานบรรเลงดนตรีไทย ของชมรมดนตรีไทยของทุกมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วม และทั้งหมดนี้คือชมรมดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อยากให้น้องๆปีหนึ่งทุกคนมาเข้าร่วมชมรมของเรากันเยอะๆนะครับ